สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับ
ใช่หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ค่ะ เป็นไลฟ์เชิญชวนเพื่อที่จะไปดูไลฟ์กันในตอนเย็นนะคะ
อืม <coughs> อืม
เนาะแต่ว่าก็มีข้อมูลหมายถึงว่าที่คนถามเข้ามานะ ก็มีเป็นสาระความรู้ให้สั้นๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดสะบักหรือว่าปวดกลางหลังเลยนะคะ จะเป็นบริเวณช่วงนี้เนาะซึ่งจะเจอได้บ่อยเลยทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนที่ต้องนั่งนะคะ
ครับ
อยู่ในท่าเดิมนานๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์เนาะหรือบางคนเล่นมือถือเล่น iPad เนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืมอืม
ก็หลายๆคนจะเป็นลักษณะแบบเป็นเป็นหายหายปวดเป็นเป็นหายหายบางตอนทำงานก็ปวด พอเลิกทำงานไปพักผ่อนก็หายไปแบบเนี้ย
จริงๆจริงๆบางคนก็ตอนทำงานไปไม่ปวดนะแต่ว่าตอนกลับไปพักที่บ้านน่ะจะปวดมากขึ้นนะเออ
อ่า กลับบ้าน อ่าอ่า เออทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ
อืมปัญหามันเกิดจากที่กล้ามเนื้อเราเวลาเราทำงานนะกล้ามเนื้อมันตื่นตัวนะครับแต่พอเรานั่งทำงานแล้วพอเราไปพักอะตอนที่พักกล้ามเนื้อมันจะเริ่มเกร็งตัวแล้วทำให้มีอาการปวด
อืม อืม อืม
สาเหตุมันมาจากปัญหาของกล้ามเนื้อ อย่างที่บอกต้องต้องย้อนกลับไปคราวที่แล้วว่าสาเหตุมันมาจากอะไรได้บ้างเนาะ
อืม
บางคนก็อาจจะเกิดจากปัญหาของกระดูกต้นคอมันเสื่อมแล้วทำให้ปวดลงไปในสะบักพวกนี้ก็ได้
อืม
หมอนรองกระดูกที่มันอักเสบนี้ก็ปวดได้หรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อที่มันเกร็งตัวมันก็ทำให้ปวดลงไปที่ที่บริเวณด้านในสะบักก็ได้
ค่ะ
เนาะหรือแม้กระทั่งตัวกระดูกสันหลังเองที่บริเวณกลางกลางสะบักหรือว่าตรง thoracic spine ครับการเคลื่อนไหวที่มันน้อยเพราะว่าเราอยู่ในท่านี้เป็นเวลานาน
อืม อืม
ไหล่ห่อคอยื่นอยู่อย่างเงี้ยเป็นเวลานานทำให้มี
อืม
จุดที่มันเป็น อ่าเขาเรียกว่า tension point
อ๋อ
tension point เยอะเลยทำให้ปวดพวกนี้
อืม
ดังนั้น พอมันเป็นไปเรื่อยๆโอกาสที่มันจะไปรบกวน structure หรือโครงสร้างใดๆเนี่ยมันก็ได้หมดเลยคือมันไม่ได้จำเป็นว่าฉันเป็นกล้ามเนื้อฉันเป็นหมอนรองกระดูกฉันเป็นเส้นประสาทฉันเป็น
อืม อืม อืม
facet joint บางทีมันเป็นหมดเลย
อืม อ่าทุกอย่างรวมกันเลย
นะครับ ใช่แล้วก็มันจะทำให้ซ้ำเป็นวนลูปของ chronic
อืมอืม
chronic หมายถึงว่ามันเรื้อรัง
เรื้อรัง
เรื้อรังหมายถึง
ใช่
พอพอปวดปวดเราก็เครียดพอเครียดเราก็ไปฝังหัวว่าเราปวด
อืม อ่า ใช่
แล้วเราก็มาเครียดใหม่แล้วก็ฝังหัวว่าปวดก็จะเครียดมากขึ้นก็เครียดมากขึ้นก็ปวดมากขึ้นปวดมากขึ้นเครียดมากขึ้น
อืม อืม ใช่
<laughs> วนอยู่เงี้ยไม่หายสักทีอืม
ใช่ อืม
ดังนั้นมันจะยากมากถ้าเผื่อคนที่ถ้าใครที่เริ่มเป็นอ่ะจะโชคดี
อืม อืมค่ะรีบรักษาแต่แต่
รีบรักษา แต่ถ้าอืมแต่ถ้าใครเป็นแล้ว
อืม
แล้วปล่อยให้มันวนลูปต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะให้ลูปนี้มันหายไป
อืม แล้วหลายๆคนบอกว่าอ้าวก็รักษาอยู่กินยาไงไปนวดไงมันก็หายมันดีขึ้นนะแต่พอกลับมาทำงานเป็นอีกแล้ว
อืม อืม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  ก็ต้องไปปรับไปปรับปัญหาคือพอเราไปรักษาอย่างไปทำกายภาพเรารู้สึกสบายใจขึ้นอันนี้ด้วยนะระบบระบบ
อืม อืม อืม
nervous system นะไม่ใช่ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออักเสบคือ
อ่า อืม
อ่าถ้ามันเป็น chronic มันจะไม่ตรงตัวละมันจะเริ่มเริ่มยากขึ้นมันจะมี factor มีปัจจัยอื่นๆเข้ามารบกวนตลอดเวลาอันนี้พูดให้ฟังเลยเนาะ
อืม ค่ะ
คือมันไม่ได้บอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบฉีดยาคลายกล้ามเนื้อดีขึ้นนะแต่ว่าพอสักพักหนึ่ง
อืม กลับมาเป็น
กลับมาเป็นอีกแล้วฉีดบ่อยๆเนาะกล้ามเนื้อก็เป็นผังผืดเป็นแผลนะฉีดเข้าไปเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นแผลแล้วมันก็ต้องมีแผลนะมันก็มีผังผืดมีการอักเสบมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อา อา อืม
ถ้าเราแบบไม่ดูแลไม่ไม่ออกกำลังกายไม่ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นมันก็จะซ้ำซ้ำซ้ำสุดท้ายเราก็มาทำกายภาพพอเรามาทำกายภาพมันก็เหมือนไปซ้ำแผลเดิมไปซ้ำแผลเดิมทำกายภาพก็เบาขึ้นพอสักพักเราก็ไม่นั่งทำทำแบบเดิม
อืม อืม อืม
อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันไม่ balance เรานั่งทำงานอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานาน โครงสร้างที่มันจะมีปัญหามากขึ้นก็ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อละ
อืม
ก็จะเป็นพวกหมอนรองกระดูกต้นคอเป็นพวกเส้นประสาทที่โดนกดทับแล้วหรือแม้กระทั่งตัว facet joint หรือข้อต่อที่หลังที่มันจะทรุดลงไป นะครับดังนั้นถ้ามันเป็นแค่กล้ามเนื้อรีบรักษาแต่ถ้าพอมันเริ่มเยอะขึ้นก็รักษาได้แต่ว่าเราต้องมีความพยายามเนาะเริ่มจากไม่เครียดก่อนเนาะทำใจให้สบายไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเป็นออฟฟิศซินโดรมนะไปปรับให้มันเรียบร้อยนะปรับเสร็จแล้วปรับที่ใจตัวเองด้วยคิดมากกลัวว่าตัวตัวเองเป็นอย่างง้นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะยากแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับ
อืม
ที่สภาพจิตใจก่อนเนาะมันจะไม่เป็น
อืม
chronic pain นะเราก็จะตัดตรงนั้นได้นะครับทุกคนป่วยได้ทุกคนมีเสื่อมได้เป็นเรื่องธรรมดาไม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติใครเกิดมาไม่ไม่เสื่อมมีไหม
อืม ใช่ ไม่มี อืม
เหมือนพระพุทธเจ้าบอกใครเกิดมามันก็ต้องเอ่อมีเอ่อ
เป็นไปตามสังขาร <chuckles>
ประมาณนั้นนะครับดังนั้นดังนั้นวิธีการคือ เราต้องรีบดูแลตัวเองเรารู้อยู่ว่าวิธีการดูแลตัวเองคือไอ้ตรงเนี้ยมันถูกยืดเยอะๆมันถูกยืดมากๆเราทำยังไงเราก็ต้องทำให้มันหดเข้ามาไอ้ตรงเนี้ยมันถูกห่อเข้ามามากๆเราก็ต้องยืดมันออกให้มัน
อา อืม หด อืม
balance แล้วก็ต้องไม่อยู่ท่าอย่างเงี้ยเป็นเวลานานๆแค่นั้นเอง
อืม อือฮึ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำแค่วันนี้มันจะหายนึกออกไหมฮะมัน
อา
เรากว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเราเป็นเป็นเป็นท่าทางของเราละเราก็ต้องมาปรับ
อืม
ให้เขาแข็งแรงแล้วทำอาจจะเป็นสองสัปดาห์สองเดือนสามเดือนจนเราชิน
อืม
เปลี่ยนอะไรบางอย่างเปลี่ยนความรู้สึกของเราก็ต้องเปลี่ยนไปที่ความคิดเปลี่ยนไปที่อ่าเราปรับอยากดูแลตัวเองอ่ะ
อืม อา
เราเบื่อหรือยังกับการที่ปวดบ่อยๆเราเราขี้เกียจไปหาหมอหรือยังขี้เกียจไปทำกายภาพบ่อยๆหรือยังแล้วถ้าเราไม่ถ้าเรายังยังไม่คิดแบบนั้นยังคิดไม่ได้เราก็จะวนอยู่ลูปเดิมแต่ถ้าเราปรับได้เออฉันจะออกกำลังกายให้ดูดูแลสุขภาพฉันอยากมีอายุยืนยาวฉันจะไม่อยากปวดแบบนี้แล้ว
อืม อืม อืม
ก็ได้
อย่างแรกเริ่มที่ใจก่อน <chuckles> ค่ะ
เริ่มที่ใจก่อนเลยเนาะเออถ้าถ้า screening แล้วมันไม่มีโรคอื่นๆที่อย่างที่สอนให้ฟังคราวที่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นจะสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อลดอาการปวดที่บริเวณ
ใช่ ค่ะ
บริเวณกลางหลังนะมีทั้งสะบักมีทั้งต้นคอมีทั้งพวก
อืม
levator พวก upper trap นะครับพวก
อืม
middle trap lower trap พวกนี้นะครับ
ค่ะเป็นการนวดคลายกล้ามเนื้อแบบ
อืม
กายภาพเนาะ
อ่าเป็นการนวดเฉพาะจุดนี้แหละครับจุดที่มีปัญหาเลยเนาะแล้วก็อาจจะมียืดที่บริเวณหน้าอกร่วมด้วยมีนวดคลายกล้ามคือตรงนี้มันล็อกช็อตมันช็อตมันมันหดรั้งไอเนี้ยมันถูกยืดมากๆส่วนใหญ่มันจะชอบปวดนะถูกยืดมากๆยืดแล้วไม่ได้ยืดธรรมดายืดแล้วเกร็งด้วยนะยืด
อา ค่ะ มันหด อืม ยืด ใช่ อา
เหมือนเหมือนมียางยืดมันถูกยืดออกยืดออกแล้วก็มันเกร็งมันเป็นก้อนยางยืดอยู่นะไม่รู้
มันดึงยาง ค้างใช่ไหม <chuckles>
ประมาณนั้นเดี๋ยวตอนเย็นจะสอนวิธีการจัดการกับเขา
อืม ค่ะประมาณ
นะครับ
สิบหกจุดสองศูนย์ ก็พบกันจะเป็นไลฟ์นะคะ
อ่า
เป็นไลฟ์เนาะ
อ่าฮะอ่าฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณใครบ้างเนี่ยคุณจำปาทองใช่ไหมคุณไก่คุณดารินเป็นบ่อยเลย
ค่ะ อืม
คุณอ่า
<chuckles> เข้าไปดูใกล้
ละพีพันธ์นะครับ
ค่ะ
คุณโลกแห่งความจริงนี่อ่าโอเค
อืม ก็คิดว่าอาการนี้น่าจะตรงกับใครหลายๆคนนะคะก็
คนเป็นเยอะ
รอติดตามชมนะคะ
อืม คือจริงๆการที่ที่เราทำซีรีส์เนี้ยเพราะว่าเราไปดูใน
คอม
keywords
อ๋
keywords ของ
อ
Google บอกว่า
ใช่ คนค้นหา
คน search หาอาการปวดกลางหลังเยอะมาก
ใช่
เออแต่ไม่รู้เออ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราทำไปมันก็จะเป็นไม่ได้เฉพาะอะสำหรับอาการปวดกลางหลัง
อืม อืม ใช่
เนาะ
อันนี้ก็จะทำอาการปวดกลางหลังให้นะครับคราวที่แล้วเราสอนไปแล้วซีรีส์ของเรานะครับเราจะสอนในการอยู่ประมาณห้าตอน
โดยเฉพาะเลย
ห้าถึงหก
อืม
ตอนเนาะตอนแรกจะเป็นการตรวจร่างกายซึ่งเราสอนไปแล้วเนาะตอนที่สองนี้จะเป็นการนวดคลายกล้ามเนื้อตอนที่สามจะเป็นการจัดกระดูกตอนที่สี่ออกกำลังกายลดปวดตอนที่ห้า
อืม ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงอันเนี้ยอันเนี้ยดีถ้าใครเป็นเป็นในหายเนี้ยแนะนำทั้งสองตอนนี้นะ
อืม ใช่ อืม
ลดปวดกับออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงและสุดท้ายก็จะเป็น
มี
นวดด้วยตัวเองกับตอบคำถามที่ถาม
ค่ะ
ที่พบบ่อย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะสรุปรวบยอดว่าตั้งแต่ที่เราไลฟ์มาสรุปแล้วคืออะไร
นะ อืม อ่าจะมีสรุปรวบยอดให้ด้วยนะประมาณ หกเจ็ด ตอนเลยนะดังนั้นเมื่อใช้เวลาประมาณสักสองเดือน
ค่ะ อืม
นะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับอาการปวดกลางหลังเนี่ยทิ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตอบในรายการนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เราพบกันตอนเย็น
อืมแล้วเดี๋ยวพบกันตอนเย็นนะครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ